กล้องพร้อมเสียงพร้อม เทคหนึ่งครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
วันนี้ผมอยู่ที่ร้านช่างดำนะครับผมแล้วก็อยู่กับช่างบอยสุดหล่อนะครับ
ครับ ครับผม <laughs>
เรา วันนี้เคยรีวิวแบบกับช่างดำเนาะวันนี้เรามาพูดคุยกับช่างนะครับผม
ครับผม
วันนี้ช่างบอยเห็นว่ามีไดโว่เข้ามาใหม่ใช่ไหม
ครับตัวใหม่ครับผม ตัวใหม่แยกกล่อง
มีแบบแยกกล่อง
แบบ
แบบไม่แยกกล่อง
แยกกล่อง แล้วก็ไม่แยกกล่องก็มีครับ
อ๋อแล้ววัตต์สูงขึ้น
ครับวัตต์สูงขึ้นเป็น1,300 วัตต์ครับตัวนี้
1,300 วัตต์เลย
ครับตัวใหม่นี้จะเป็นตัวดูดโคลนครับ
ท่านผู้ชมนี่
นี่ครับ ดูดโคลนได้
นะ
เนี่ย
ก็จะมีแบบ ดูดโคลนได้ด้วยและดูดน้ำได้ด้วยในตัวด้วย
ครับผม ได้ นะครับในตัวเลย
อ๋อ
เพราะตัวอื่นมันจะไม่สามารถดูดโคลนได้
ครับณปัจจุบันนี้หลายคนนี่ นึกถึงระบบการสูบน้ำนะ
ครับผม
การสูบน้ำก็มีหลายแบบใช่ไหม
ใช่ครับ
มีแบบหอยโข่งก็ม
ไว้โครง
ี
ครับ
submerse ก็มี
ใช่ครับ
แล้วก็ปั๊มจุ่มตัวนี้เลยนะครับ
ใช่ใช่ครับปั๊มจุ่ม
ปั๊มจุ่มนี่ง่ายง่ายง่ายที่สุดแล้ว
ง่ายง่ายที่สุดแล้วครับเราไม่ต้องเรื่องมาก เสียบปลั๊กแล้วก็ทิ้งได้เลย
ปั๊มจุ่มตอนนี้นี่ก็มีหลายขนาดเนาะ
ครับ
หลายตั้งแต่2 นิ้วก็มีไหม
2 นิ้วก็มีครับ
2 นิ้ว 3 นิ้ว
3 นิ้ว 4 นิ้ว
5 นิ้ว
5 นิ้ว6 นิ้วก็มี
จนถึง6 นิ้วเลยนะท่านผู้ชมนะครับ
6 นิ้วครับ
นะอ่ะก็วันนี้เราจะมา ให้ชมสินค้าหลักๆที่เข้ามาใหม่นะครับผมนะ
ครับ
อย่างเช่นตัวนี้นี่ มันคื
เดี๋ยวขอตัวเก่าก่อนได้ไหมครับ
ออะไร ฮะ
ตัวเก่าก่อน
มันคือ
เดี๋ยวค่อยตัวใหม่
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ครับตัวนี้จะเป็นครับกล่อง
ตัวนี้ตัวเก่า
control มันจะอยู่ในนี้
เป็นปั๊มไดโวเป็นปั๊มมอเตอร์
ไดโว่ 1,300 วัตต์เหมือนกัน
brushless
brushless ครับ
body เป็นเนื้อเลส
ครับผม
ตัวนี้ขนาดอยู่ที่
4 นิ้วครับ
4 นิ้ว
ครับผม
วัตต์ของเขา
วัตต์ของเขา1,300 วัตต์ครับ
1,300 วัตต์เลยนะครับและ
ครับผมแรงครับตัวนี้ ขายดีของทางร้านเลย
ถือว่าแรง สุดๆของทางร้านเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่ 4 นิ้วนะแต่1,300
ตอน ครับ
วัตต์เนี่ยเขามี ขนาด กี่ตัว
2 นิ้ว3 นิ้วก็มีครับ
2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วนะ
ครับผม
5 นิ้วไม่มี
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีมานะ
ครับผม
รุ่นนี้นะ
ครับ
ในแบรนด์ของอะไร CTL
CTL ครับ แบรนด์นี้ของเขาดีแรง
อ้าว เป็นยังไงตัวนี้ทำไมถึงไม่มีกล่อง
ตัวนี้จะเป็นตัวแรกๆครับเพราะ
ตัวแรก
ครับมัน
ก่อนที่ตัวนี้จะมา
ครับกล่อง control มันจะอยู่ในนี้
อ๋อ กล่องจะอยู่ในตัว
ครับพอเราแช่น้ำไปเราก็กล่อง control มันจะอยู่ในนี้
อ๋อปัญหา
ปัญหาก็คือเผื่ออายุการใช้งานไปนานๆไปน้ำมันอาจจะเข้าแล้ว ไอ้
ทำให้
บอร์ดมันจะไหม้
เกิดความเสียหาย
ครับผม มันจะไม่ทนเท่าตัวมาใหม่
ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้
ใช้ได้ครับใช้ได้ 3-4 ปี
แต่ถ้าอยากจะยืดอายุการใช้งาน
ครับผมอยากจะยืดอายุการใช้งานก็เป็นตัวใหม่ของทางร้าน
เรา เปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ก็ได้นะ
ครับ
รุ่นใหม่ของเขานี่ วัตต์เท่ากันไหม
เท่ากันครับวัตต์เท่ากัน 1,300 วัตต์เหมือนกัน4
วัตต์เท่ากัน
นิ้ว
ขนาด4 นิ้ว
ครับ
แต่มีตัวกล่อง
แยกกล่อง control ครับ
เอาสมองแยกเลยสมองกลแยกจากหัวเลยนะ
ครับ สมองคนแยกเลยไม่ต้องไปแช่น้ำแล้ว
โอ้ ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปแช่น้ำแล้ว
ครับผมระยะการใช้งานมันก็จะยาวขึ้นกว่าเดิม
<coughs> แบบนี้ก็ใช้งานได้นานนะ
เราไม่ต้องกลัว ครับผม เพราะว่ากล่องมันเราไม่ได้แช่น้ำเหมือนตัวเดิม ครับ
แรงเท่ากัน
แรงเท่ากันครับ
แต่เอาสมองออก
เอาสมองออกครับ
ไม่ต้องไปอยู่ในน้ำแล้วเพราะว่าอะไร
ไม่ต้องไปอยู่ในน้ำอยู่บนบกนี่แหละเหมือนเรานี่แหละ
แผงวงจรอะไรที่อยู่ในน้ำมันช็อตมันอะไรได้ง่ายเนาะเราก็
ครับ ครับผม
แยกมาเลยนะครับ
แยกอยู่ข้างบน
อ๋อในนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
ตัวนี้ก็
เปิดปิด
เปิดปิดก็มีครับอยู่ข้างในเนี่ย
ปรับรอบ
ครับ
วัดรอบ ได้หมดเลยนะ
ครับ
โอ้เหมือนปั๊มรุ่นทั่วไปเลยเหมือนพวกปั๊ม
ครับเหมือนพวกสมเมิร์ดไปเลย
ใช่ใช่มีวัดรอบวัดโวลต์วัด กระแสไฟ
ครับ
เอ้ยมันดีกว่าตัวนี้ดิ
ดีกว่าครับ
ตัวนี้สามารถเร่งความเร็วช้าได้
ครับ ครับ
นะ
รับไฟได้200 โวลต์
200 โวลต์เลยนะ
ครับผม
ตัวนี้นะครับ นะโอ้งั้นขุมพลังของเขานี่
แรงมากครับ
แรงเหลือล้นเหลือเลยนะครับ
ไม่ต้องกลัวจะโคลนเคินจะติดเรียบร้อยโคลนหายหมด
ตัวนี้คือนอกจากดูดน้ำได้ด้วยยังสามารถดูดโคลนนะ
ดูดโคลนได้ด้วย
ดูดโคลนพวกลมโคลนเยอะๆเนาะ
ครับ
โอ้โห
ดูดโคลนทิ้งได้ด้วย
สุดยอด นะ ระบบก็ออกแบบมาดีนะเป็นปั๊มบาเลตด้วยตัวนี้
ครับ ตัวใหม่ตัวใหม่
รองรับได้ถึงกี่แผง
2 แผงก็ได้3 แผงก็ได้ครับแต่
3 แผงเลยอ่ะโอ้โหเขาบอก
ได้เลยครับ 600วัตต์ได้สบายครับผม
3 แผง600 วัตต์ได้เลยใช่ไหม
ได้ครับ
โอ้โหเพราะมันตั้ง200 โวลต์เนาะ
ครับผม
มันก็แรงแบบสุดๆแล้วนะครับผมระบบนี้นะครับ
สุดๆครับผม
นะอ่ะ นี่ใครอยากได้ปั๊มไดโว่นะรุ่นใหม่ๆนะผมใช้งานทนๆนะครับ เรามีจำหน่ายนะเรามีจำหน่ายเรามีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ
แรงครับตัวนี้
นะ ก็ body ทุกวันนี้เขาออกแบบมาดีฮะเป็นเนื้อเลสนะ
ครับ
กันสนิมนะครับ นี่ช่างบอยการันตีนะ
ครับผม
ยอดขาย
ของดีแน่นอน ยอดขายโอ้โหทะลุทะลวงครับช่วงนี้
ทะลุทะลวงเลยใช่ไหม
ครับช่วงนี้น้ำท่วมตรงไหนดูตรงนั้น
โอ้ เนี่ย เอาแผงไปตั้ง
<laughs> แผงไปตั้งแล้วก็
2 แผงขึ้น
ครับ
ตัวนี้1 แผงได้ไหม
ได้ครับแต่มันก็ทำงานมันไม่เต็มแรงของมัน
อ๋อถ้า1 แผงก็ใช้อย่างพวกวัตต์ต่ำหน่อยสัก 750อะไร 900 วัตต์เนาะ
ครับผม ครับ 750 900 วัตต์ครับผมอย่างนั้นสบาย
ใช้ แต่ถ้าอยากจะแรงๆก็รุ่นใหม่เลยนะครับผม
ถ้าเราส่งสูงแล้วส่งสูงได้10 เมตรด้วยครับพวกนี้
หรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้ที่ ต่ำๆใช้แผงเดียวเราก็มีนะเรามีรุ่น
ก็มีครับมี 750 วัตต์ก็มี
750 วัตต์นะครับผมก็สามารถเลือกได้นะผมแต่ว่าคลิปนี้เรามา
ครับต่ำสุด
นำเสนอไดโวรุ่นใหม่นะครับที่เข้ามานะผมแบบมีกล่อง
ครับตัวใหม่ตัวแรง
control แยกออกมาจากตัวปั๊มนะครับผมแบบนี้ก็สะดวกสบาย
ยังมีอีกตัวหนึ่งครับ 4 นิ้วแยกกล่องก็มีนะครับไอตัว
นะ
1,300 วัตต์ 1,300 วัตต์เนี่ย
อ๋อ
แต่ไม่ใช่ตัวดูดโคลนครับ
สี่นิ้วก็มีสี่นิ้วก็มีนะ
มาใหม่เหมือนกัน ครับ ไม่ใช่ตัวดูดโคลน
แต่ไม่ใช่ตัวดูดโคลนนะ
ครับผม
คือดูดทั่วไป
ดูดทั่วไป
ดูดทั่วไปนะดูดทั่วไป
เหมือนดูดเหมือนกับตัวนี้ครับแต่ว่าพิเศษตรงแยกกล่อง control
ใช่ใช่ บางคนเขาอยากได้แบบที่มันเอาไปแล้วน้ำมันต่อท่อง่าย
ธรรมดา ครับ
แบบนี้มัน
แบบนี้มันนอนมันต้องนอน
จะเป็นแนวนอนนะ เป็นแนวนอนนะครับผมก็
ครับ แบบนี้เราเสียบ
เลือกได้นะครับผมนะเลือกได้
ท่อ 4นิ้ว ดันได้เลย
นะ
ดันไกลสูงได้10 เมตรครับผม
ท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ
ตัวนี้
ผมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวช่างบอยให้ดูหน่อยว่ามี4 นิ้วแบบตั้ง 1,300 วัตต์เนาะ
ครับแบบตั้งครับ
แบบ แยกกล่อง control
ครับตัวนี้เป็นแบบแยกกล่องครับ
แบบไม่แยกกล่อง
ตัวนี้แบบธรรมดา
แบบธรรมดานะฮะ
ไม่แยกกล่อง control ได้เลยทิ้งได้เลย
โอเค
แต่ตัวแยกกล่องมันจะจำกัดพื้นที่นะครับ มันมีความสามารถแตกต่างกันว่างั้นเถอะ
ครับผม
พวกนี้มันจะ สายมันจะสั้นมันจะได้ประมาณ4
อืมอืม
เมตร 5 เมตร
อืม
แต่ตัวไม่แยกกล่องนี้เราลากไปตรงไหนก็ได้ ให้มันห่างไกลจากแผงก็ได้
ครับก็ อยากจะฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยครับผมที่มองปั๊มนะฮะปั๊มจุ่ม นะ เอาไปใช้งานนะรุ่นนี้ รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ไม่แพงครับผมแทบจะไม่ถึงหมื่นแล้วนะครับ
ไม่แพงไม่แพงครับ
ก็ฝากก็ด้วยครับผมนะ หน้าร้านช่างดำบุรีรัมย์นะครับผมสนใจก็โทรมาหานะ0808432910นะเดี๋ยวเราจะดูแลให้นะมีบริการส่งเก็บเงินปลายทางครับผมขอบคุณพี่ช่างบอยด้วยวันนี้นะครับผม
ครับขอบคุณครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ
ครับผม ถ้าเรียกใช้ได้เลยครับยินดีเสมอ <laughs> ครับ
เรียกใช้เลยนะบ๊ายบายครับผม
นะครับ
เสียงเข้าไหมพี่บอย
<laughs>